เอา เข้ามาเป็นหมู่แล้วทีเนี้ย อยู่บ่ บ่อยู่ทั้งสองอีกอะ อันนั้นอยู่ติ นิล นินจาน้อย
เอาถุงมาใส่ผมว่า
ไป ไปหน่อย ไปบ่
ใส่แกงดิ
อันนะ
เมื่อวานก็ได้ลุ้นนี่นะ หลายโล แล้วก็ตัวเครื่องโลตัวเดียวเมื่อวานนะ เออ
มันได้แต่ปลานิลก่อนนะ
นี่มันก็ลอยเต็มอยู่ในป่านะ มัน
เออ ได้แต่ปลานิลก่อนเนี่ย
2 โลได้แล้วบ่
ได้อยู่
แต่ว่าเมื่อวานนี้มาห้าหลัง ลงสามหลัง
บ่มไว้หลายแล้วเนี่ย
เนี่ยบ่ทันเลย อยู่กับตานันสองคน ตานันมาเนี่ยหนักแค่ซอย ผู้หนึ่งเอาขวดปลา ผู้หนึ่งใช้เนี่ย <laughs> สองคนสามหลัง เดียวบ่ทันเมื่อวานเนี่ย
มันหมดไปแล้วที่ฝูงเมื่อวานเนี่ย ไปหมดแล้วว่าฝูงเมื่อวานเนี่ย
เอ้า ผมมาโมงหน่อยๆ บ่มีคนสักคนวานได้ไหม
เมื่อวานไม่ได้มาเมื่อวาน
เมื่อวานมีแค่สามคนเอง มีมาจากห้วยไผ่คนหนึ่ง
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
ไหน เอาทางไหนอีก
เนี่ย
อ่ะ ลงมาทางนี้
ไม่มีไอ้อะไรวะ ครับ
สะกิด สะกิด ปลามาสะกิดเล่น กลัวเหงา <laughs> บ่คอนอยู่ติ บ่คอนอยู่ติ